สวัสดีค่ะแซ่บนัวครัวอีสานมาแล้วพี่น้องจ๋ามาแล้วมาแล้วมื้อนี้ยายนางมีแนวกินมาฝากพี่ฝากน้องก็คือ หมึกกระดองลวกจิ้มว่าซ่าพี่น้องจ๋ากินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆยายนางตำเองผักก็มีผักสลัดลูกแรดิสแล้วก็มีบักเขือเทศเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าเอามากินนำกันเพื่อบ่ให้มันเลี่ยนเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าแต่ก่อนสิกินยายนางก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้ยายนางนี่เด้อจะเด้อขอบคุณ FC ทุกคนหลายๆจ้า มามามากินนำกันพี่น้องจ๋า แซ่บๆน้ำจิ้มกับน้ำจิ้มรสเด็ดพี่น้องจ๋าตำอย่างแบบจั่งใดล่ะเขาเอิ้นว่าเขาอยากกินมักรสใดเขาก็ตำรสนั้นเนาะพี่น้องจ๋าเนี่ย โอ้ เนี่ยพี่น้องจ๋า มามามากินนำกัน โตละคำพุ่นละเนาะพี่น้องจ๋า ขออนุญาตย้ายฝั่งพี่น้องจ๋า เผ็ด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  บ่ธรรมดาเลยพี่น้องจ๋า โอ้ เผ็ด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  กรอบจ้ะพี่น้องจ๋า กรอบเพราะว่ายายนางเอานอกน้ำแข็งเนาะจ้ะพี่น้อง เผ็ดเลยจ้ะพี่น้องจ้า เผ็ด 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 มาเด้อจ้า มาเด้อจ้า พี่น้องจ๋า เทิงเผ็ดเทิงแซ่บ ตัวนี้ขอจิ้มน้ำจิ้มหน่อยๆ เนาะพี่น้องจ๋า เผ็ดได้ ว้าย เผ็ด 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 ยายนางก็บ่คิดว่าบักพริกนี่มันสิเผ็ดปานนี้พี่น้องจ้า โอ้ย สู้ๆ สู้ๆ จ้า แซ่บ ตัวสุดท้ายพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้เนาะพี่น้องจ๋า หมึกกระดองเบิดแล้ว แซ่บหลาย เผ็ดก็เผ็ด คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งๆ ให้ยายนางแหน่เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีค่ะ